ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นการสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นเมนูคลาสสิก
ครับ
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 เป็นเมนูแต่โบราณโบราณ
ผม ครับผม
เวลาที่ผมไปเหลาในสมัยก่อนครั้งใด
ครับ
นะครับ
แหลมไหมฮะ
เหลา
ผมก็จะเหลาให้แหลม ไม่ใช่
ได
เห้ลารับประทานหมายถึงไปเหลา
รับประทานเหลา
เป็นภัตตาคาร
อ่า
เต้าหู้มันปู
อ๋อแบบโต๊ะจีนน่ะเลือกอาหารไทยจีนนิด
โอ้โห เดี๋ยวนี้หาคนทำอร่อยยากมากแต่ร้านนี้ทำอร่อยจริงๆร้านนี้ชื่อร้านกาลิคครับกาลิคนี่ทำอาหารประเภทนี้ได้ผมบอกได้ว่าเด็ดจริงๆ
ๆครับ ครับ ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราไปสั่งทานที่ร้านเขาเรียกว่าทำเสร็จมาหมาด
ครับ
โอ้โหใหม่ๆเลยร้อน
ร้อนร้อน
ๆแล้วก็รับประทาน
หอมหอม มีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่เพราะมันใส่มันปูหรือปูด้วยอ่าสำคัญ
นี่มันก็เลยเป็นความสุขอย่างแท้จริงวันนี้จะมาสอนทำเต้าหู้มันปูจากร้านกาลิคขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณดาหวันสัตยวงศ์จากกาลิคครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณดาหวันนี่ชื่อเล่นเหมือนผมนะครับ
ครับ
ชื่อต่อย
ต่อย
ครับ
ต่อยกับต่อย
อ่า
นะครับ ต่อย เมนูนี้
อ่ะครับ
นะ
รู้สึกแปลกๆไหมฮะ
ทำไมฮะ
เวลาจะเรียกใครคือเหมือนเรียกชื่อตัวเองอะครับ
โอ้ยจริงด้วยใช่ใช่เอามาเอามาเอามาคุณต่อย
อ่า
ต่อยครับเมนูนี้ใครมาก็ต้องสั่งถูกไหม
ค่ะ
จริงไหมเหมือนเป็น signature ของร้านเลย
จริงค่ะ ค่ะ
แล้วมันทำจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยมันมีเคล็ดลับ วันนี้จึงจะเอาเคล็ดลับมาสอนแล้วมาบอกกันแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมฮะร้านกาลิคเนี่ยอยู่ตรง
สะพานเก้าเก้าค่ะ ตรงข้ามซอยประชาชื่นสิบหก
ประชาชื่นสิบหกตรงนั้นก็เรียกเป็นคลองประปา
อ๋อ
คลอง
ไง
ต้องมา
ประปา
แล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองประปาไปแ
ป่า อ่าสะพาน
ครับ
ต่ตรงนั้นเขาเรียกว่าสะพาน
เท่าไหร่
สะพานเก้าเก้า
เก้าเก้าพอข้ามไปปั๊บเรียบร้อยขับไปอีกประมาณ
ตรงไปร้อยเมตรค่ะอยู่ขวามือ
ร้อยเมตรขวามือเห็นเลยชื่อร้านกาลิค
ค่ะ
ถ้าเลยไปหน่อยมันจะเป็นสะพานหนึ่งร้อยนะไม่ใช่แล้วนะครับผมต้องสะพานเก้าเก้า
ไม่ไม่ไม่
สะพาน
เดี๋ยวมันก็ไม่แก่นั่น
ไม่จริงๆแล้วเนี่ย
บางทีบางหลังไม่ค่อยเล่นอ่ะ
ไม่ใช
บางครั้ง่บางทีเนี่ยคือเราจะบอกจะบอกความจริงใช่ป่ะอันนี้คนก็ไม่รู้เลยเฮ้ยสะพานเก้า
เล่นแล้วมันเละเล่น ใช่ใช่
อะไร
เก้ามีจริงหรือเปล่า
เออเออ
ไม่แล้วนี่ไม่รู้อะไรจริงอะไรเล่น
ใช่
อ่า
ถ้าเขาเลยไปถึงสะพานนวลชวีจะทำไง
เละเทะ มันมันอย่างนี้ไม่เดี๋ยวโอ้โห
อ่า โอ้นี่เนี่ยสะพานมันจะมีตือไปหน่อยครับ
มา ถ้าขนาดนวลชวี
เอออันนี้อันนี้ผมแจมได้แล้วนะ
พอกันเลยคือเละเทะมากเละเทะมาก
ไม่ไหว ไกลมากเลย
แกนั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับที่โอ้ยแย่จริงครับเละเทะไปหมดเลย
ครับ
นี่เหมือนน้องนะครับทานกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่ว่าวันนี้เวลาที่เขาเอาสูตรมาบอกเราก็ดีใจมันเด็ดจริงท่านผู้ชมชมพร้อมกันเลยครับ
มา
นี่คือที่ร้านนะครับกาลิคแล้วก็นี่คือเครื่องทั้งหมดสำหรับการทำเต้าหู้มันปูเราจะเริ่มต้นจาก
อืม
เต้าหู้ค่ะ
ครับ
เต้าหู้ไข่ อ่ายี่ห้อดีๆนะคะ แล้วก็นำไปตัดเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ทอดในน้ำมัน น้ำมันเดือดพอสมควรนะคะ
ทอดให้
ให้มันเหลืองกรอบอะค่ะแต่ว่าไม่ต้องเหลืองมากเดี๋ยวมันจะขมอะค่ะ
ให้เหลืองกรอบ ให้กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะพอสักพักทอดเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้
เมื่อ เอามาพักสะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปทำน้ำราด
ครับ
ค่ะ ก็ใส่น้ำสต๊อกไก่
เริ่มต้นจากน้ำสต๊อกไก่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนประมาณนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ประมาณค่ะแล้วก็พริกไทย
พริกไทยหนึ่งช้อน
ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
ค่ะแล้วก็ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะครับนิดนึง
ค่ะ นิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็ คนให้มันเข้ากัน
คนค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันงานิดนึงค่ะ
น้ำมันงาใส่ลงไปด้วยและนี่
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหมูสับค่ะ
หมูสับนะฮะที่เตรียมไว้แล้วใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่เห็ดหอมเห็ดหอมซอยที่ต้มไปแล้ว
เห็ดหอมเห็ดหอมซอยซึ่งต้มแล้วแช่แล้วและตัดไปแล้ว
ค่ะแช่แล้วให้นิ่มๆอะค่ะ
นะครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็คนสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เนื้อปู
ครับ
อ่
นี่ฮะ
ค่ะ
เนื้อปูใส่ลงไปตรงนี้เป็นตอนๆเลยนะครับ
เนื้อปู ก่อนเสร็จแล้วตามด้วยแป้งมันละลายน้ำนะคะ
ตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมดูดีๆ
ค่ะ ค่ะค่อยๆใส่นะคะแล้วก็เบาไฟ
อ่า
เพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปมันจะหนืด
มันจะหนืด
ค่ะแล้วเรา
ค่อยๆใส่เบาไฟทีละช้อนแล้วดูว่ามันหนืดพอใจหรือยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วก็หยุด
ค่ะ
นี่
แล้วก็เบาไฟอย่าให้มันแรงไปค่ะค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ขาว
น่ะ นี่
อ๋อ
ไข่ขาวนี่แหละครับเป็นตัวที่ทำให้มันเด้งขึ้นมาเหมือนกับมันปูใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็จะ ค่ะเป็นเหมือนมันปูแล้วก็จะพอทานไปมันจะมีรสนุ่มๆอะค่ะ
อ๋อ
รสนุ่มๆในลิ้น
ไม่ ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ไข่ขาวมันจะเป็นน้ำใส
ใช่
อืม
ๆค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็เอามาราด
ก็ ก็มา ค่ะราดในเต้าหู้ที่เราพักไว้
ครับ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยผักชีค่ะผักชีต้นหอมกระเทียมเจียวพริกไทยอีกนิดนึง
แต่งหน้า ครับดูดูพริกไทยอีกนิดนึงของเขานะฮะนี่นี่กระเทียมเจียวนะฮะที่ใส่เข้าไป
อันนี้กระเทียมเจียวค่ะ
แล้วดูนะฮะแล้วดูพริกไทยอีกนิดฮะเนี่ยอีกนิดนะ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 
นิดเดียวฮะ
เป็นอันเสร็จสิ้นเต้าหู้มันปูร้านกาลิคครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คนคนทำอาหารแบบโบราณโบราณคนทำอาหารอย่างคนเก่าๆเนี่ยเวลาเขาบอกว่าอีกนิดเขาเนี่ยคือเขาถึงหมดนะฮะผมอยากให้เห็นว่าเขาทำนี่เครื่องเขาถึงจริงมันอร่อยตรงไหนมันอร่อยตรงวัตถุดิบดีอยู่แล้วและเครื่องต้องถึงเวลาเขาซื้อมานี่ฮะตอนแรกสุดสุดเลยนี่ก็คือเต้าหู้ไข่
เต้าหู้ไข่ปกติ
เต้าหู้ไข่ที่เวลามันจะอยู่ในซองอ่ะเราซื้อมาอย่างเงี้ยปกติแต่เราซื้อของดีๆหน่อย
ครับ
ของดีๆดูยังไงเต้าหู้ไข่
ด้วยไงครับ
ดูยี่ห้อค่ะ
ดูยี่ห้อครับนี่เรื่องจริงฮะเขาค้าขายเขาก็ดูยี่ห้อว่าเจ้านี้ยี่ห้อนี้ใช้ได้เขาทำมาแล้วมันโอเคไหมนี่ผมบอกยี่ห้อออกอากาศไม่ได้แต่ท่านก็ดูรู้ละรับรองนะ
<laughs>
ฮะ
ว่ามันไม่เละมันเปิดออกมาแล้วมันไม่เละเทะไปเลย
อ่า
อ่ะ
ก็เต้าหู้จะดีๆนะ
ครับผม
ครับ
หลังจากที่ได้ตรงนี้มาที่ท่านเอาไปทอดเนี่ยสับสับประมาณสัก
นิ้ว
ครึ่งนิ้วนะ
ได้ค่ะ
เกือบเกือบ
หลอดหนึ่งประมาณสี่ชิ้นนะคะ
อ่าหลอดหนึ่งประมาณ
อ๋อหลอดหนึ่งสี่
อ๋อ
สี่ชิ้นแล้วก็ทอดบางนักไม่ได้นะครับบางนักมันไหม้
ชิ้นเหรอ
ไม่
แล้วก็ถ้าหนานักข้างในก็ไม่สุก
เละ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นเอาให้ขนาดนี้พอดีแล้วไปทอด
แล้วก็พอทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเหลืองๆพอกรอบๆนอกนุ่มในเอาพักไว้ก่อน
ค่ะ พักไว้ก่อน
ถูกต้อง
พักเนี่ยคือค้างคืนหรือชั่วคราวครับ
<laughs> พักประเดี๋ยวเดียว
อ๋อ
พักประเดี๋ยวเดียวเพราะว่า
ไม่รู้ดิ
พักเนี่ยพักนานขนาดไหนนานแค่ว่าเราไปเตรียมน้ำเนี่ยไปเตรียมสำหรับ
อ๋อแค่แค่เตรียมน้ำพอแค่นั้นพอ
ถูกต้อง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วดูตรงนี้ต่อยมาตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
น้ำสต๊อกไก่
ค่ะ
น้ำสต๊อกไก่ใส่ไปเลยอย่างแรก
ครับ
อย่างอื่นเครื่องปรุงเห็นอยู่แล้วชัดเจนว่ามีอะไร
สต๊อกนี่หนึ่งสต๊อกไก่
ไก่
แล้วก็ที่สำคัญตอนที่เขาเอามันเนี่ยใส่ลงไป
ครับ
แป้งมัน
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 แป้งมันละลายน้ำก่อน
ละลายน้ำก่อนแล้วเวลาที่ท่านใส่เห็นไหมเขาใส่ทีละทัพพีใส่ไปปุ๊บ
คน
เอ้ยยังไม่เหนียวพออ่ะยังเหนียวไม่พอใส่อีกเป็นสองเออไม่พอใจ
คนหรือยังอ่าใส่ไปอีก อ่า อ่า ใส่ไปอีก
สามพอเขาเริ่มเห็นหนืดพอใจแล้วหยุด
หยุด
พอ
ห้ามใส่ทีนึงเฮ้ยงั้นเราก็รู้ได้นี่สมมติสมมติว่าสามทัพพี ก็ใส่มันทีเดียวเลยสามทัพพี
ครับ
มันลงไปสุกเลยกลายเป็นแป้งอส่วนเลยกลายเป็นแป้งอส่วนอยู่ตรงนั้นลอยอยู่อย่างนั้น
เป็นเหนียวเหนียวเป็นแบบอ่า อ๋อเหรอฮะ
อันนั้น
เลย
ไม่ได้เป็นโอส่วนเลยเห
เป็นชิ้น
อส่วนเลย
รอครับอ๋อเหรอครับ
เออมันจะมันจะเป็นอส่วนลอยเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ลงไป
ใส่แล้วก็ค่อยๆคน
ถูกต้องไข่ขาว
ค่ะ
สำคัญมากใส่ทีหลัง
ค่ะ กะทิหลัง
ครับ
พอใส่ไข่ขาวลงไปเสร็จตอนนี้คนเริ่มได้ที่ละ
ครับ
เริ่มได้ที่
แล้วไข่ขาวเอาใส่ไข่แดงเราทิ้งเหรอฮะ
ก็
ไม่ไม่ไข่แดงเอาไปทำอย่างอื่นไข่แดงก็ไปทำได้ทำขนมทำอะไรก็ได้
อ๋อเราไม่อื่น อ๋อทำขนมได้เหรอฮะ
ไม่อาจจะขอมีดหน่อยไม่ได้เลยอ่ะขอมีดอ่ะขอมีดป้อง
จะมาหั่นเต้าหู้
ไม่อ่ะอยากจะป้องกันเอามาไว้ป้องกันตัว
เจ้าชอกฮะ ไม่รู้
อ่ะขอมีดเออ
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยังยัง
อะไรยังชิมไม่ได้หรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ สุดท้ายและสำคัญจริงๆท่านผู้ชมบางคนเห็นเป็นไม่สำคัญ
ครับ
ในเครื่องปรุงตอนแรกเขาก็ใส่พริกไทยไปเรียบร้อยแล้วแต่มาสุดท้ายพอตอนที่ราดมันเขาเรียกว่าราดมันปูลงไปเสร็จเรียบร้อยที่เขาใส่ต้น
ครับ
ต้นหอม
หอมผักชี
แล้วก็กระเทียม
กระเทียมและพริกไทยใส่เยอะขนาดนั้นจริงๆนะครับ มันกำลังร้อนและมันเพิ่มความหอม
ครับ
มันเตะขึ้นมาเต็มๆเลยพอท่านใส่น้อยมันก็ไม่ใช่รส
อ๋อ
นี่เป็นเคล็ดลับครับตรงนั้นสุดๆเลยนะครับ
อืมเตะเต็มเต็มนี่ลงโดนใบแดงนะ
ท่านผู้ชมครับขอประทานโทษนะครับ จับมาหน่อยดิเออจับจับจับ เตะเต็มเต็มเตะเต็มเต็มเตะเต็มเต็ม นี่ฮะขออนุญาตนะครับต่อย
ค่ะ
ด้านนู้นเลยครับซ้ายมือครับ
แล้วทาน ทานให้ผู้ชมได้รับประทาน
ยืนครับ
ขอหน่อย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 เดี๋ยว
นี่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 
เวลาทานต้องทานกับชิคโชว์
ขอบคุณครับ
นะครับที่ต้องมีชิคโชว์นิด
อันไหนคือจิ๊กโชว์ฮะ
อันนี้ค่ะ
นั่นนะครับข้างๆครับ
อันนี้รสเปรี้ยว
จิ๊กโชว์นี่จะไม่เหมือนจิ๊กซอว์ใช่ไหมฮะ
เปรี้ยว
ท่านผู้ชมครับ ท่านจะได้ดูเฉพาะภาพต่อไปเราจะไม่พูดอะไรแล้วนะครับ
โอ้กลิ่นพริกไทย
เนี่ยฮะต้องเป็นอย่างนี้ก็อย่างที่คุณน้อพูดจริงต้องมีกลิ่นพริกไทยเตะจมูกครับ
โอ้กลิ่นพริกไทย
อือ
อืม
เบาๆเลยเนี่ย เต้าหู้ เต้าหู้ผิวมันจะแบบถูกทอดมาคุณผู้ชมมันจะแข็งๆเลยแต่พอกัดเข้าไปข้างในยังเป็นเนื้อเต้าหู้อยู่เลยนะฮะ
นี่จิ๊กโชว์เหรอครับ ไม่ใช่นะฮะ อืมไม่ใช่
ใช่
และน้ำเนี่ยมันละมุนเต็มปากเลยกลิ่นพริกไทยหอมคลุ้งเลยฮะ
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
อืม
อะไรนะ ไม่ทันเหรออ่ะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่
เอาใหม่ ว่าแล้วเจ๊กล้องจับช่วงนี้ไม่ค่อยทันเลยช่วงชิมเอาไป
ไม่ใช่ อันนี้เปล่าๆสุดๆ
อืม
ทีนี้ทีนี้ผมจะเพิ่มประสิทธิภาพของคำที่มีคุณภาพ ให้มีปูเพิ่มขึ้นอันนี้เต้าหู้น้อยนะฮะปูเพิ่ม
ขอเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านกาลิค ขอขอบคุณคุณดาหวันหรือคุณต๋อยนะฮะที่เอาสูตรนี้มาบอกกับเราท่านผู้ชมลองทำดูนั่นจิ๊กโชว์ครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ซีอิ๊วขาว
ครับ
นะครับคนเขาเด็กผมไม่ดีเองฮะเด็กผมตั้งผิด
ทีมงานฮะทีมงานเดี๋ยวพี่ลี่จะโดนหนูไม่ใช่น้อย
ครับผม ไม่ไม่เดี๋ยวผมไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงก่อนไล่ออกไปเลยให้มันออกไปทั้งหมด
ออกไปเลย
ออกไปเลย
ทำงานอย่างนี้จะได้ยังไง
หมายถึง
เออไม่อะไรนะ
หมายถึงทีมงานใช่ไหม
หมายถึงทีมงาน
เดี๋ยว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 ก่อน
พี่ลี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะอะไร
ฮะ
อ๋อมันให้เงินกู้บริษัทไว้เอ้ยอย่าอย่าอย่าอยู่ต่ออยู่อยู่
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอาเข้ามาเข้ามาขอโทษขอโทษขอโทษใจเย็นใจเย็น
นี่ชิคโชว์
อือหือนี่อร่อย
นี่มาแล้วมาแล้วชิคโชว์
ได้เลย
ใช่
อืม
อืม
อือหือ
อืม
ลองทำครับท่านจะรักเมนูนี้ขอบคุณคุณดาววันนี้ครั้งขอบคุณร้านกาลิค
ครับ ครับ
ขอบคุณที่เอาเมนูอร่อยๆอย่างนี้มาให้เราขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดความสุขอยู่ที่ท่านแล้วล่ะอยู่ที่ท่านจะทำไหมถ้าท่านทำจะเป็นความสุขในครัวเรือนของท่านจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งห้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตักกระปัว
อร่อย วันนี้ของดีๆของเราเป็นเครื่องปิ้งไฟฟ้าอเนกประสงค์ของครุยซีเมน
ครับ
ครับ
แล้วบอกให้ราคาเครื่องหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
วันนี้
แจกสิบเครื่อง
โอ้โห
ไส้กรอกอีสานครับ โอ้อร่อยมาก
ใครมาอร่อยอร่อยครับอร่อย
ไม่เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวกำลังดี
ของเขาอร่อยกลมกล่อมจริงๆและสูตรวันนี้เขาบอกหมดไม่มีเหลือเลยนะฮะ แต่นี่คือ
แต่อร่อยอย่างนี้น่าจะคนอื่นมายืนรอ
อร่อยแบบนี้ใครๆก็ยืนรอสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน